ปืนใหญ่ของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ สวยใช่ไหมต้อนรับสู่อาณาจักรใต้ทะเล
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วกดแตะหน้าจอได้เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
จริงแล้วเงินตกลงมาหมดแล้ว
อย่าคิดแย่งถ้วยสมบัติของข้าเงินทองไหลมาเทมา จริงแล้วเงินตกลงมาหมดแล้ว โชคจากสวรรค์หล่นทับ
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ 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 เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้เจ้าดู
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เราผู้ชมของข้า
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว
มายากลมหัศจรรย์
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือนักรบแห่งเผ่ารายาผู้กล้าหาญ
เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้เจ้าดูเหล่าผู้ชมของข้า
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว